ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการ ขนฝักคูนขึ้นตู้คอนเทนเนอร์อีกแล้วนะครับ ก็เข้าใจนะครับหลายๆท่านที่เก็บฝักคูนมานะครับ ก็ ต้องการรีบ จำหน่ายนะครับ แต่ก็ขอความเห็นใจนะครับก็ทางเราก็พยายามนะฮะพยายามคลี่คลายพยายามเข้าไปซื้อทุกๆที่นะครับ แต่ปัญหามันก็มีมากมายนะครับ ก็คือสินค้าที่ส่งมานะครับก็เป็นสินค้าที่ไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับอย่างแบบนี้ครับที่ส่งมาเนาะ ตอนคุยกันก็บอกว่าคัดแล้วคัดแล้วนะครับบรรจุอย่างดีนะครับ พอมาถึงมันไม่ใช่นะครับเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยครับ มันก็มีมานะครับ อันประเภทนี้เราก็คิดว่าน่าจะเกิดจาก การหักก็เป็นไปได้ครับแต่ไอ้ประเภทนี้ครับมันน่าจะไม่ นะฮะเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ ไม่น่าจะมีมานะครับ ไม่งั้นก็นี่ฮะ ยังไงก็ช่วยตรวจสอบคุณภาพสินค้าก่อนที่จะบรรจุลงกระสอบนะครับเพราะตอนนี้คือถ้าคุณเอาสินค้าไม่ได้คุณภาพมาขายให้เราอย่างเงี้ยครับ เราก็เสียเวลานะฮะในการที่ว่าต้องมาเนี่ยครับเป็นกองเป็นกองอย่างเงี้ย เราต้องมาคัด เสียเวลาคนงานทีมงานอีกนะแล้วก็คนที่รอขายให้เรา เขาก็ต้องใช้เวลาในการรอคอยที่นานขึ้นอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับ เอาสินค้ามาขายครับขอให้เป็นสินค้าที่มันมีคุณภาพนะครับอย่างประเภทนี้เนาะก็เป็นฝักเขียวอย่างเงี้ยครับ ประเภทนี้ก็จะเป็นฝักเขียว ปุ๊บนึงเดี๋ยวหักให้ดู ก็เป็นอย่างนี้ครับมันก็มีปนมาอยู่ฮะอยู่ในกระสอบอย่างกองนี้นะครับ ก็ แจ้งผมมาว่าคัดแล้วเรียบร้อยแล้วพอ เอามาเปิดดูก็มันจะเป็นไซส์นี้ทั้งหมดเลย ไซส์เล็กๆไซส์เล็กๆอันนี้คือคัดแล้วนะครับคัดแล้วทิ้งนะครับ ประเภทนี้ก็คือจ่ายเงินไปก่อนแล้วครับ พอจ่ายเงินไปก่อนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับสินค้าที่ได้มาไม่ได้คุณภาพ ครับ เพราะงั้นนี่ เราก็จะอาจมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับว่าการจ่ายเงินการ อะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวต้องมา วางแผนกันใหม่นะครับว่าจะจ่ายเงินกันยังไงนะครับให้สบายใจทั้งสองฝ่ายจริงๆสายลมก็อยากจะจ่ายเงินตอนที่ว่าเอารถออกมาเลยนะครับเพราะงั้นนี่ตอนนี้คือ <laughs> เป็นไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่าถ้าเอาเงินจ่ายหมดเนี่ย สินค้าที่ได้มามันก็ไม่ค่อย work นะครับ นี่ก็ยังรออยู่ครับอันนี้ก็คือเป็นสินค้าที่มาจาก อุบลแล้วก็สกลนะครับ ก็พี่น้องที่อยู่ทางอื่นนะครับก็ขอให้อดใจรออีกนิดนึงครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเพราะว่า เราก็ทำงานกันเต็มที่แล้วครับทั้งทีมงานทั้ง ทุกส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับทีมงาน ต้องไปขนย้ายต้องอะไรกว่าเราจะเคลียร์หน้าโกดังได้นะครับคือจริงๆตอนนั้นนะครับตรงนี้จะเต็มหมดเลยนะ ตรงนี้เต็มหมดเลยครับเต็มหมดเลยจะไม่มีที่ว่างนะ จะไม่มีที่ว่างเลยนะครับ จะไม่มีที่ว่างเลยนะตอนนี้ก็เริ่มเบาบางลงนะฮะก็ในห้องนู้นนะฮะมีห้องนู้นห้องนี้ห้องนี้นะฮะก็เต็มไปหมดละ ตอนนี้ก็กำลังขนย้ายกระสอบนะครับ ที่บรรจุและเย็บปากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ไปนะครับ มันจะมืดไปนิดนึงครับจะไม่เห็น ปึ๊บ ขึ้นไปดู อ๋อกำลังบรรจุกันอยู่ครับกำลังขึ้นอยู่ครับกำลังเรียงกันอยู่ พอเห็นนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานครับเพราะเราไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับก็มีทีมงานที่ฟอร์มทีมกันขึ้นมานะครับก็ทำงานได้ขยันขันแข็งนะครับ อันนี้ก็การเย็บกระสอบนะครับ ทุกคนก็พยายามเย็บกระสอบปากกระสอบมาให้ดีๆนะครับอย่าเย็บกระสอบ ให้ปากกระสอบครับ มันอ้าพอปากกระสอบมันอ้าสินค้าที่อยู่ด้านในอาจจะร่วงได้นะครับเพราะงั้นการเย็บปากกระสอบก็ขอให้มันแน่นหนานะครับ ก็ขอให้มันได้คุณภาพแบบนี้นะครับสินค้า โอเคครับ อันนี้ก็ต้องมาคัดใหม่นะครับเห็นไหมครับมีแต่เล็กๆน้อยๆทั้งนั้นเลยฮะ ไม่มีเลย <laughs> อันนี้สินค้าที่ เอามาส่งขายให้เราแล้วก็บอกว่าคัดแล้วอะไรประมาณนะครับพอมาเปิดดูมันไม่ใช่นะครับ สินค้าก็ฝักเล็ก คุณภาพไม่ได้ อันนี้ที่คัดทิ้งแล้วนะครับนี่คือคัดทิ้งนะครับ ทั้งฝักเขียวฝักเล็กฝักหักฝักงอฝัก ทุกรูปแบบนะครับเนี่ย เล็กกว่านิ้วอีก เท่าดินสอเท่าปากกาเงี้ยเขาก็ใส่มาให้ ก็ ฝากทุกท่านนะครับที่เก็บฝักคูนไว้นะครับอย่าใจร้อนนะครับเราเข้าไปรับซื้อแน่นอนครับแต่ ให้เวลา เรานิดนึงนะครับเพราะทีมงานก็ทำงานกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ให้เวลาไม่ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับ มันก็จะเกิดความเสียหายนะ ทั้งสองฝ่าย นะครับ มั่นใจครับว่าเราไปรับซื้อสินค้าแน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะครับแต่อาจจะช้านิดนึงช้าเพราะอะไร ก็เพราะท่านแรกๆที่เราไปรับ แล้วไม่ทำตามกฎและกติกา นะฮะเราต้องเสียเวลาในการมา คัดสรรใหม่มาเย็บกระสอบใหม่มาบรรจุใหม่ค่าใช้จ่ายเราก็เพิ่มขึ้นนะครับเพราะงั้นการจ่ายเงิน 100% หน้าจุดรับซื้อครับก็คงจะต้องมาคิดมาพิจารณากันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ ท่านใดที่ รับเงื่อนไขเราได้ก็โอเคครับถ้ารับเงื่อนไขไม่ได้ก็ว่ากันไปอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันเนาะครับเนาะ เราก็พยายามนะครับที่จะ ทำงานให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าที่เราผัดนัดมา 3 4 5 วันก่อนหน้านั้นนี่คือมันเต็มจริงๆครับมันเต็มทุกที่พื้นที่เลยครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เต็ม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 หมดเลยและที่เต็มเต็มคือสินค้าบอกว่าแพ็คแล้วนะครับนี่คือการแพ็คสินค้าของเขานะฮะ <laughs> นี่นะครับคือส่งมาแบบนี้เลยนะครับนะครับเราก็ต้องมาเทกองใหม่นะครับต้องมาเทกองใหม่แล้วก็ต้องมาอะไรใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะเพราะงั้นก็ฝากทุกท่านนะครับดูเรื่องคุณภาพให้เรานิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีปัญหากับคนที่รอขายให้เราต่อไปครับเราซื้อมาเสร็จไม่มีปัญหาเรายกขึ้นตู้จบนะเราก็วิ่งกลับไปเอาสินค้าใหม่นะฮะก็ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการเก็บฝักคูนการรักษาสินค้าว่าควรเก็บแบบไหนคุณภาพฝักแบบไหนถึงจะได้ราคาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้กำลังขนย้ายจากรถ6ล้อนะครับมีพี่ๆทีมงาน6ล้อนะครับย้ายมาเดี๋ยวก็จะขนขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ต่อไปนะครับครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักช่วงบ่ายๆใกล้เต็มตู้แล้วเดี๋ยวค่อยมาแจ้งแถลงไขกันต่อว่าถึงไหนถึงไหนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับต้องมานั่งคัดกันใหม่หมดเลยนี่ใส่กระสอบแบบนี้มาเลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับท่านใดมีคำถามก็ฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับเม้นคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้อดใจรอนะครับรอนิดนะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปรับนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะไม่ไปรับสินค้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ